ชัยนาทดีใจด้วยแต่หมอนทองไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการสนามบอลให้ใหม่แล้วก็เซอร์ไพรส์พี่จะให้อาจารย์เดือนละหมื่นให้อาจารย์ไปบริหารให้เด็กแล้วดูแลตัวเองขอบคุณอาจารย์มากๆตลอดชีวิตเลย
จากกรณีการแข่งขันฟุตบอล 7 คน แชมป์กีฬา 7HD แชมเปี้ยนคัพ 2025 ได้เดินทางมาถึงรอบสุดท้ายแล้ว โดยทีมหมอนทองวิทยาภายใต้การคุมทีมของอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐ ครูพละในตำนาน ที่เคยพาโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีคว้าแชมป์รายการนี้มาแล้วถึง 3 สมัย ได้ลงสนามชิงชัยกับทีมแกร่งจากชัยนาทที่ตั้งเป้าคว้าแชมป์สมัยแรกของสถาบันให้ได้ซึ่งวันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศค่ะ ระหว่างหมอนทองวิทยาพบอบจ.ชัยนาทที่สนามกีฬาแห่งชาติศุภชลาศัย ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบประชาชนจำนวนมากก็เป็นไวรัลนะคะ เรื่องของรถขนฝัน โดยมีอาจารย์สกลเป็นผู้ผลักดันนักกีฬาเหล่านี้ค่ะ ก็ได้เรียกว่าสนามแทบแตกเลยทีเดียวค่ะสำหรับแฟนๆบอลที่เข้าไปชมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ หมอนทองวิทยาพบอบจ.ชัยนาทที่สนามกีฬาแห่งชาติศุภชลาศัยค่ะ ขณะที่พิมรี่พายนะคะ แม่ค้าออนไลน์และอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังก็อัดฉีดให้น้องๆ โรงเรียนหมอนทองวิทยา 100,000 บาท และแถมยังบอกอีกว่าถ้าเล่นได้แชมป์จะสร้างสนามฟุตบอลให้ด้วย โดยมีข้อความว่าเก่งมากครับเด็กๆ พี่พิมพ์ให้เงินอัดฉีดเป็นกำลังใจ 100,000 บาท เล่นให้ได้แชมป์เดี๋ยวพี่จะขายของสร้างสนามบอลให้ ซึ่งต่อมาพิมรี่พายก็ยังอัปเดตต่อนะคะว่าพิมรี่พายยอดขายทะลุจออัดฉีดเงินให้เด็กๆทั้ง2โรงเรียนแล้วนะคะ หลังชนะอยากได้อะไรว่ามา ล่าสุดเพจพิมรี่พายค่ะได้โพสต์คลิป React ขณะพิมรี่พายในเชียร์ทีมอบจ.ชัยนาทแบบสุดตัวไปชมกันค่ะ
กูว่าโดนแน่1-1กูว่ามันโดนแน่เลย ค่อยๆหน่อยลูกพี่ มันจะเหมือนจะต่อยกันตลอดเวลาเลยเนาะซ้ายโกกระโดดซ้าย ทางเดียวกัน กูบอกแล้วว่ามันเป็นบอลดวง เป็นไง
นอกจากนี้พิมรี่พายยังอัปเดตเพิ่มเติมหลังจากทีมอบจ.ชัยนาทเอาชนะทีมหมอนทองวิทยาไปได้ 2-1 ขอเป็นกำลังใจ พี่จะสร้างสนามฟุตบอลให้และโอนเงิน 10,000 บาทให้โค้ชสกลตลอดชีวิต
2-1ชัยนาทดีใจด้วยแต่หมอนทองไม่เป็นไรแพ้ไม่เป็นไรคนไทยมาร่วมสร้างสนามบอลให้เด็กหมอนทองกัน เดี๋ยวพี่จัดการสนามบอลให้ใหม่แล้วก็เซอร์ไพรส์ พี่มีเลขที่บัญชีอาจารย์สกล อาจารย์สกลเลขที่บัญชีของอาจารย์เลยนะพี่จะให้เดือนละหมื่น พี่จะให้อาจารย์เดือนละหมื่นให้อาจารย์ไปบริหารให้เด็กแล้วดูแลตัวเองขอบคุณอาจารย์มากๆตลอดชีวิตเลย